เพราะคุณเนี่ยไม่ได้เข้าระบบแอปทางรัฐเพราะลืมไปแล้วมันจะได้หรือไม่ได้คุณก็ไม่ได้เข้านานพอไม่ได้เข้านานระบบมันจะปิดตัวเองโดยอัตโนมัติแต่ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีเพียงแค่ทำแบบนี้ อ้าวสังเกตไหมคุณก็เข้าไปสู่ระบบด้านขวามือด้านบนจะเขียนไหมเข้าสู่ระบบอ่ะผมวงไว้ให้แล้วทำตาม เข้าสู่ระบบอ้าวพอคุณกดเข้าสู่ระบบเสร็จสับปั๊บ มันก็จะให้คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณใส่รหัสถูกไหมใส่รหัส ถ้าเข้าไม่ได้ ไปเชื่อมโยงคืออันนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันมันบอกรหัสผิดรหัสผิดไม่เป็นไรไปที่ให้เชื่อมต่อด้วยแอปไทยดีถ้าเชื่อมต่อด้วยแอปไทยดีมันจะง่ายมากมันก็จะเข้าสู่ระบบเลย แล้วมันก็จะนี่ไง อยู่ขั้นตอนที่สามคนที่อยู่ขั้นตอนที่สามคือปกติเท่านั้นเองไม่ต้องตกใจ โอเคนะ